กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องสายยิงกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมกับเกม AlienHunter นะครับของค่าย Spadegaming นะ วันนี้เราก็กลับมาเล่นกันที่ทุน600 point นะครับจากที่เราหายกันไป2วันนะครับผมเราเข้ามาที่ห้อง Junior นะ เดี๋ยวเราปรับ bet ครับเอาสัก5 point ละกัน ยิงไปครับ ไปต่อครับผมโอ้โหชุดนี้ไม่ขึ้นมาหน่อยนึงว่ะโอเค ไม่อยู่ยังไง อย่าเพิ่งลดนะขึ้นมาแล้วก็ต้องขึ้นไปต่อสิ จะมาแค่นี้ไม่ได้นะ Alien Hunter นายจะมาเท่านี้ไม่ได้นะ โอ้โห ลดหวบเลยครับ เหมือนจะมานะแต่ก็ไม่มา เหมือนมาหลอกให้รักครับ ขอดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง กลับมาเกิดไหม โอ้โห เอาไม่ขึ้นจริงๆครับ และใครนะครับผมที่สนใจนะครับอยากเข้ามาเล่น กับผมนะครับก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้ไม่ดีนะครับวันอื่นอาจจะดีก็ได้นะครับ วันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับผมว่าเอาไม่ขึ้นแน่นอนครับผมเล่นยากนะครับ ค่อนข้างที่จะเล่นยากเลยทีเดียวเชียวนะ ดูดิผมพยายามแล้วนะเอาไม่ขึ้นจริงๆครับ ถ้าอย่างนี้น่าจะโดนนะครับหมดแน่นอน ใช้คำว่าแน่นอนเลยนะเอาไงก็เอาไม่ขึ้นอะเล่นยากมากมองตรงต่อให้บอสแตกก็เถอะ ถ้าบอสไม่ตีลังกานะจริงๆตัวใหญ่ไม่ตีลังกาเนี่ยไม่ขึ้นแน่นอนครับ โดนก็โดนครับผมทำไงได้คนมันโดนไปแล้วนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะส่วนใครชอบก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและคลิปวันนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น
เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ